สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เรามาพบกับคลิป HON Style นะครับ ถามว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของกระผมที่ได้อัด เพื่อที่จะให้ชาว HON ทุกท่านได้รับชมนะฮะ ส่วนคลิปแรกนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการหว่านของ Legion เลนล่างนะครับ เราก็ ต้องมาดูก่อนนะฮะอ๋อลืมบอกไปปีนี้ปีใหม่ครับ วันที่1 มกราครับ ปี 2012 ถามว่าโลกแตกไหมแม่งไม่แตกครับ อย่าไปเชื่อมันมากฮะ เราก็ จะมาดูฮีโร่กันก่อนนะครับฮีโร่หว่านนี้ก็จะเป็น เขาจะเรียกว่าตำแหน่ง full หว่าน นะหรือว่า support หว่านก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกกันนะครับ มันเป็นสไตล์ครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะ แล้วก็จะมาดูฮีโร่กัน
All pick.
ฮีโร่ full หว่านนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสาย INT นะครับ สาย INT เป็นส่วนใหญ่ สาย Strength หรือ Agi ก็มี full หว่านเช่นเดียวกันนะครับ ที่นิยมเล่นกันในทัวร์นะครับ ก็จะเป็นพวก Witch Slayer นะครับ Blacksmith Glacius นะครับ แล้วก็ไรเดอร์นะฮะที่เห็นกันส่วนมากในทัวร์นาเมนต์นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนสาย Agi ก็จะเป็น Master of Arms นะฮะส่วนสาย Strength ก็จะเป็นแมดมัดนะฮะ ก็ยังมีหลายตัวนะครับ แต่ที่ผมกล่าวมานี้คือเป็นตัวที่นิยมกัน ส่วนกับผมแล้วจะเลือก Witch Slayer ในการที่จะมา full หว่านในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นตัว Support Carry ได้ด้วยตัวนี้
Witch Slayer.
นะ
Let's get it on.
นะครับ ผมก็จะเตรียมฮีโร่ที่ผมจะสาธิตในคลิปนี้ก่อนนะฮะ ก็จะเอาตัว carry melee มาตัวหนึ่ง นะฝั่ง Legion ผมเลือกเป็น carry melee โคนอสครับ ตัวนี้ เอามาสาธิต แล้วก็ตัว rank ก็จะเลือกเป็นคอร์เต็ตนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่า เอามาทำไมนะฮะ carry 2ตัวนี้ ส่วน carry ส่วนใหญ่แล้วก็ผมจะออกเป็นของ basic พื้นฐานนะฮะ ออกเป็นของ standard ไปเลย ก็ ขวานตัดต้นไม้นะฮะ กินต้นไม้ยากินต้นไม้นะแล้วก็ โล่นะ อันนี้ของ basic เลยเดี๋ยวผมจะบอกว่าซื้อขวานมาทำอะไรนะฮะ ส่วน full support นะครับ ทุกตัวเลยสิ่งแรกที่ต้องซื้อคือหวานนะฮะ อย่างน้อยซื้อมาอันหนึ่งครับ จะเอามาปะกัน ศัตรูมา gank หรือมาตุ๋ย นะครับผม ตามสไตล์ของแต่ละคนนี้การออก item ก็แต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันครับแต่สำหรับตัวผมเองแล้ว ผมจะเลือกซื้อรองเท้าก่อนนะฮะ ทำไมต้องซื้อรองเท้า เพื่อนๆสงสัยไหมฮะสำหรับตัวผมแล้วทำไมถึงต้องซื้อรองเท้าเพื่อความว่องไวครับ สมมติว่าให้คอร์เต็ตนี้เป็นศัตรู ใช่ไหมให้คอร์เต็ตเป็นศัตรู แล้วโคนอสเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่นะฮะ สมมติว่าไอคอร์เต็ตเนี่ยมันมี stun นะฮะ stun เพื่อที่จะให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยมาฆ่าโคนอสนะฮะ เนี่ยด้วยความเราพิ้วไหวครับเนี่ยเราพิ้วไหว เลเวล 1แล้วก็ up stun ใช่ไหมฮะเราพิ้วไหวปุ๊บพอเพื่อนโดน stun ปุ๊บ เวลาเราจะ support เพื่อนเนี่ยให้เราอยู่ห่างๆนะฮะประมาณระยะประมาณนี้ครับ อยู่ห่างๆตัว carry ไว้เวลาตัว carry โดนปุ๊บ แล้วก็ stun ช่วยเพื่อนปุ๊บปึ้งเห็นไหมฮะ ตัวที่จะมา kill ก็จะมา kill ไม่ได้เพราะโดน stun support ของเราไปนะฮะตัว carry ฝั่งเราก็จะรอด นะฮะอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วก็มาดูในช่วงแรกครับว่าเรา จะหว่าน Legion เลนล่างกันยังไงนะครับ เราก็จะพาพวก เหล่าพวกนี้ไปนะ
One of your structures is under attack.
วิ่งไปวิ่งไป ก็เวลาที่ผมอัดคลิป คลิปนี้ก็เป็นเวลาตี 3ครับพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือถามว่าง่วงไหมมันง่วงฮะ ง่วงนอนฮะแต่ใจรักครับอยากให้เพื่อนๆได้ประโยชน์นะได้ความรู้กับการเล่น HON นะ เรามาดูมุมนี้ก่อน ที่เราบอกว่า ทำไม เราต้องซื้อขวานมานะทำไมต้องซื้อขวานมา เพราะว่าเราจะมาตัดต้นไม้ต้นนี้ครับเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ที่ผมชี้อยู่เอาเมาส์ชี้อยู่เพื่อที่จะให้ ตัว support อย่างเราเนี่ยสามารถตัด creep กองนี้ครับ ได้ง่ายขึ้น นะฮะ แล้วก็ตัดต้นไม้ไป มันมีเทคนิคครับ มันมีเทคนิคในการ ตัดคลิปหรือว่าทำคลิปเป็น2กองแล้วค่อยตัดคลิปเอานะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคช่วงท้ายรายการอีกที นะครับ ส่วนการหว่านนะครับในช่วงแรก
One of your structures is under attack.
จุดที่นิยมนะครับ จุดที่นิยมในการหว่านช่วงแรกของ Legion ฝั่งล่างนะฮะ ก็คือจุดนี้ครับ นี่ฮะเห็นเนินที่มันงอกออกมาไหมฮะ เหมือนแมปเขาตั้งใจมาแล้วครับว่าให้หว่านจุดนี้ครับจุดเบสิก ช่วงแรกเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนในเซนเขาบอกว่าหว่านดูรูหน่อยซิหว่านดูรูหน่อยซิแล้วก็มาหว่านจุดนี้ครับ จะสามารถเห็นรูนได้ นะฮะจุดนี้ครับ สามารถเห็นรูนได้ แล้วถามว่าปะจุดนี้มันมีประโยชน์อะไรนะฮะหว่านจุดนี้มันมีประโยชน์อะไรมีครับมีประโยชน์ครับ เราสามารถกันตุ๋ยนะฮะกันตุ๋ย เส้นทางนี้ได้นะครับ แบบว่าเขาจะมา แก๊งเราอย่างเงี้ย แก๊งกับตุ๋ยนี่คือตัวเดียวกันนะครับ เขาจะมา ตุ๋ยเรา เราก็เห็นครับเพราะว่าเราหว่านไว้เห็นไหมฮะเราหว่านไว้เราเห็นถึงจะมาทางนี้ สมมติว่าเซนเลเวล5แล้วเลเวล3แล้วจะมาตุ๋ยนะฮะพอวิ่งมาผ่านตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็น แล้ว carry ของเราเนี่ยสามารถรู้ทัน จะถอยหรือว่าจะลุกเพื่อที่จะมาคิวตัวตุ๋ยก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ นะ ถามว่าหว่านอันเดียวเนี่ยตรงเนี้ย มันพอไหม สำหรับตำแหน่ง full ward เราบอกได้เลยว่าไม่พอครับ ไม่มีทางพอครับทำไมถึงไม่พอเพราะมันยังมีจุดบอดของ minimap อยู่หรือว่าของแผนที่อยู่มันมีจุดบอดมันยังสามารถมา gank ได้สมมติว่าคนเล่นที่ชำนาญแล้วครับ บางทีเขารู้แล้วว่าตรงเนี้ยแมงมีหวาน เดินมาตรงเนี้ย แมงก็รู้ ตุ๋ยไม่ได้อยู่ดี มันก็เปลี่ยนวิธีครับ ขึ้นมาทางนี้นะครับ ขึ้นมาทางนี้ แต่ไม่เลี้ยวนะครับไม่เลี้ยวมาทางนี้แต่กลับอ้อมมาหน่อยนึง กินเวลาหน่อยนึงอ้อมมาเพื่อที่จะหลบหวานนะฮะ แล้วก็มาอยู่บริเวณนี้รอตุ๋ยนะฮะ อย่างเช่นพวก เฟดดี้นะฮะตัวเฟดตัวพวกวินวอล หรือว่าเป็นตัว stun อะไรสักตัวหนึ่งนะฮะเราก็จะมองไม่เห็นแล้ว จริงไหมครับเราจะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่าหวานไม่ถึง นะหวานดูไม่ถึง นะฮะมันจะมืดเลยเห็นไหมครับ เราก็จะมาลบจุดบอดตรงนี้นะฮะ เราเป็นตัว support หว่านไม่พอนะฮะ ตัว support พวกนี้ครับ ต้องอัพนกครับ อัพนก คืออำนวยคือง่ายๆตัว support ก็คือตัวอำนวยความสะดวกให้เพื่อนนะฮะเพื่อที่จะให้ตัว carry นี้เขาเกิดได้ง่ายขึ้น นะฮะแล้วก็นกซื้อหว่านนะฮะซื้อหว่านมาเพิ่มเต็มที่ครับซื้อหว่านมาเพิ่ม ส่วนสักประมาณ2 นาที3 นาทีแล้วก็จะมาเราจะมีเงินครับประมาณ300นะฮะ ประมาณ300 400ก็แล้วแต่นะฮะ เราก็มาซื้อ เขาเรียกว่าใบผสมนะฮะเป็นรองเท้าวิ่งนะฮะ เวลาหว่านเนี่ยนักหว่านอ่ะเขาจะหว่านไม่ขาดนะฮะ ห้ามขาดหว่านห้ามขาดเพราะว่า ฝั่งนู้นเขาจะมาตุ๋ยเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะหว่านห้ามขาด เราจะมาลบจุดบอดกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาสามารถมาตุ๋ย carry เราได้ นะฮะจุดนิยมเลยนะครับก็จะมี อยู่ 3 จุด
One of your structures is under attack.
นะฮะจุดนี้4 จุดครับมี4 จุดก็ได้ครับก็คือจะมีจุดนี้นะฮะ จุดนี้นะครับ จุดนี้ ก็จุดนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราจะเล่นเกมรับนะฮะ เพื่อที่จะเลี้ยง carry ไปก่อนจุดที่นิยมเลยนะฮะก็คือจุดนี้ครับ ทำไมต้องจุดนี้เดี๋ยวผมจะปักให้ดูนะครับเราจะบอกเหตุผล พอเราปักปุ๊บ เราจะเห็น ทางขึ้น2ทางอย่างชัดเจนครับ เห็นไหมครับทางขึ้น2ทาง นี่ครับ ตำแหน่งเส้นหรือว่าตำแหน่งแก๊ง เวลาเขาจะมาตุ๋ยเขาจะมาขึ้นส่วนใหญ่แล้วครับเขาจะมาขึ้น2ทางนี้ เห็นไหมครับเขาจะมาขึ้น2ทางนี้ นะครับ พอเราปักหวานปุ๊บเราก็สามารถรู้ได้ว่าเขามาตุ๋ยแล้วนะแล้วก็เตรียมพร้อมนะฮะ จาก minimap นะครับจาก minimap เราจะเห็นว่าเราลบจุดบอดทั้ง3จุดแล้วเทิดเขามาตุ๋ยเราก็เห็นครับแล้วก็เตรียมความพร้อมได้ก็คือจุดนี้นะครับจุดนี้ จุดนี้ เราลบจุดบอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อระยะหนึ่งนะครับระยะหนึ่งที่แบบว่า หวาดตัวเนี้ยมันหมดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถมา
One of your structures is under attack.
หว่านตรงนี้ ได้นะครับหว่านกัน ได้เช่นเดียวกันปึ๊บ อันนี้คือช่วงประมาณ เลยประมาณ เลเวล6ไปแล้วนะ
One of your structures is under attack.
ฮะเลยประมาณเลเวล 6แล้ว นะครับก็ ถ้าเกิด เราเป็น full ward เนี่ยเราก็จะย้ายที่หว่านนะฮะย้ายที่หว่านมา หว่านดู rune กันตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมจะยังไม่อธิบายนะฮะ เพราะเอาไว้คลิปหน้าครับ เราจะมาอธิบายการหว่านบริเวณนี้ก่อนเลนล่างนะครับหว่านบริเวณเลนล่างกัน นะครับถามว่าตรงเนี้ยหว่านตรงเนี้ย มันมีดียังไง ในช่วงแบบช่วงเลเวล6แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราจะมาดูภาพกันครับ นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวรอหว่านนี้หมดก่อนนะฮะ2 วิ 1 วิปึบหมดแล้วแมปมืด มืดเต๋อ เห็นไหมครับเห็นว่านตรงนี้ไหมครับ เห็นว่านตรงนี้ไหมครับ หวานเนี้ยมันคุ้มค่าตรงไหนนี่สองทางไม่ว่านะฮะ เห็นรูนด้วยเห็นไหมครับ ปักแล้วเห็นรูนด้วย ส่วนเลเวล6ปุ๊บทำไมต้องหว่านตรงนี้ มันจะเห็นบริเวณกว้างครับมันกว้างไงก็ดูดิก็เห็นแค่เนี้ยแค่ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะเห็นตรงตุ่ยแค่เนี้ย ถ้าสมมติว่า เราอยู่คู่กับ carry melee ที่มีขวานนะฮะ เน้นเลยนะครับต้องมีขวาน นะฮะ เรามาตัดต้นไม้ต้นนี้ครับ นี่ครับตัดต้นไม้ต้นนี้ครับแล้วจะทำให้ระยะการหว่านเนี่ยมองเห็นกว้างขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งครับถามว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่รู้กันไหมก็รู้ครับแต่ก็ไม่ทำกันนะฮะ ก็ตัดไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ระยะ หว่านเนี่ยก็จะเห็นกว้างขึ้นนะฮะจะเห็นกว้างขึ้น นะฮะสมมุติว่ามีคนมาตุ๋ยตรงนี้ แทนที่กว่าเราจะรู้ว่ามันมาตรงนี้แล้วแต่เรารู้แล้วรู้ก่อนแล้วว่ามันมาตรงนี้เราสามารถเตรียมพร้อมได้ทันการนะฮะ เห็นไหมครับหว่านจะคุ้มค่ามากนะฮะ คนไทยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยปักหว่านกันนะฮะเกี่ยง กันปักหว่านนะฮะ
One of your structures is under attack.
ก็ ตามสไตล์แต่ละคนนะสไตล์แต่ละทีมบางทีแล้ว ฟูหว่านเนี่ยก็ ไม่จำเป็นต้อง
One of your structures is under attack.
หว่านแบบ เขาเรียกว่าไงอะบางทีมเนี่ยคือเขาแบบ ออกหุ้นกันซื้อหว่านเลยก็มีนะฮะแบบว่าหว่านกัน5คนเลยใครเก็บตังค์ได้อะไรเงี้ยแบบรวยแล้วรวยจนแบบประมาณว่าแค่เนี้ยพอแล้วนะก็มาออกหว่านมาปักกันนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ในช่วงแรกเนี่ย carry เนี่ย ไม่ควรจะออกหว่านมาปักเพราะว่าทำให้เงินเนี่ยช้านะครับแล้วก็ออก item ช้าส่วนใหญ่แล้วจะให้ยกหน้าที่เป็นตำแหน่ง full หว่าน
Whatever you do, don't stare at me.
เราเหลือหว่านอันนึง แถมครับแถม ในช่วง เราเป็น
Proceed.
สาย INT นะแล้วก็เป็น rank ด้วยยิงไกลนะครับ
Demon.
เราจะมา pull creep กันครับเป็น2กองนะฮะ
You know me.
เราก็ดูที่นี่ครับดูเวลาที่54ครับ เนี่ย
There's a
แล้วก็ลากมาตรงนี้ครับ
death.
ลากมาลากมา
I'll hunt down any
นะครับแถมครับนี่แถม
Don't be late. Sounds like I have nothing to worry about.
เห็นไหม ครับเราจะเห็น2กองแล้วคลิป2กอง นะฮะ เราสามารถทำคลิปเนี่ยให้เป็น3กองได้นะฮะ พอเราตัด เรา ทำคลิปเป็น2กองแล้ว นะครับมันจะพอดีกันเลยครับคลิปตรงเนี้ยมันจะเดินมาพอดี ครับผม แล้วเราก็รอตัดเลย นะครับ รอตัดคลิป ถามว่า2กองเฮ้ย คลิปอ่ะมันไอ้นี่นะ คลิปมันเยอะ แล้วคลิปตรงเนี้ยมันจะไหวไหม
I have nothing to worry about.
ถามว่าไหวไหมมันไม่ไหวครับเพราะว่า เราจะเป็นการตัดคลิป คลิปของฝั่งเราเนี่ย2กลุ่มนะฮะ อ้าวแล้วป้อม อ้าวป้อมไม่โดนเหรอไม่โดนคลิปฝั่งศัตรูตีหัวที่หัวตั้มเหรอไม่ครับเพราะว่า อย่าลืมว่าตัว carry ที่เป็น melee มันจะมีโล่ครับเห็นไหมฮะมันจะมีโล่ แล้วก็วนนะฮะวนป้อมไปฮะ วนป้อมอันนี้เทคนิค basic ครับวนป้อมไป
One of your structures is under attack.
หรือไม่ก็ ลาก creep นะฮะ ลาก creep แล้วตัวเราก็วิ่งเข้า dark ไป แล้วก็วิ่งออกมาตี creep อย่างเงี้ยทำอย่างนี้ครับ แล้วมันจะช่วยได้วนป้อม นะฮะ แล้วเวลาเราตัด creep นะฮะ
Weapons ready.
เราสังเกตที่ตรงนี้ครับพอ creep มาถึงจุดนี้ครับ เราก็สามารถตัดได้แล้ว นะ
How do you know me?
ตัดบ่อยๆจะชำนาญครับ นี่แล้วเราก็ลากมานะฮะ เนี่ย
Don't be late.
เห็นไหมครับตัดได้แล้ว
I'll hunt
แค่นี้ตัดคลิปได้แล้วครับ เนี่ยแล้วเราก็ตี ไป เนี่ยตีไปเก็บตังค์ ก็คือว่าฟูหวานเนี่ยจะเก็บตังค์ได้ก็เพราะแบบนี้ครับเป็นการตัดคลิป
Proceed with caution.
นะฮะ เราเก็บไปเก็บตังค์ไป เนี่ย นะฮะแล้วมันจะต่อเนื่องอ่ะเห็นไหมครับ
Let's dance.
มาสิครับเห็นไหมครับมันจะต่อเนื่อง จะได้ 2-3 กองเลยครับ เนี่ยมันจะต่อเนื่องเนี่ย
This is where I come in.
carry ก็วนไปวนไปวนไป ส่วนฝั่งมันทำอะไรล่ะครับนะฮะเนี่ยเราก็วนไปเนี่ยวนไป วนไปอ่ะ เนี่ยครับวนไปวนไป เห็นไหมครับ เนี่ยวนไปเรื่อยๆแบบนี้วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆแต่สถานการณ์จริงมันจะไม่เป็นแบบนี้นะฮะ มันจะไม่เละเทะแบบนี้มันจะแบบพอดีกันเลย นะฮะ มันจะพอดีกันเลย เนี่ยเราก็วนไปวนไปวนตีคลิปตีคลิปไป นะฮะอันนี้ก็เป็นของแถมครับ ของแถม เห็นไหมครับพอวานหมดเราก็ไปปัก นะวานหมดเราก็ไปปักกันให้เพื่อนหวานนี้คือต้องต่อเนื่องครับต้องต่อเนื่องกัน
Be late.
เพื่อที่จะ support ให้ carry นั้นสบายขึ้นครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับ ก็ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เทิดอัดคลิปหน้านี้มันก็จะกินเนื้อที่ครับคลิปมันก็จะใหญ่แล้วก็อัปโหลดขึ้นเว็บช้าครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วศึกษาเทคนิคนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนหนึ่งมันก็มีเทคนิคมากมายครับเดี๋ยวผมจะ นำเสนอในคลิปหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ
One of your structures is under attack.